เนี่ยเที่ยวสะใจนะครับ ตอนนี้ผม ถึงหมู่บ้านตากลางครับหมู่บ้านช้างตากลาง จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นหมู่บ้านช้าง ที่โด่งดังเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปใช่ไหมศูนย์คนศึกษา ถึงแล้วหมู่บ้านเลี้ยงช้างใหญ่ที่สุดในโลกครับ ป้ายเขาบอกอย่างนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายไปครับ ส่วนสตึกที่ผมจะไปต่อน่าจะไปทางนู้นนะครับ โอ้มีคนเยอะโอ้ยตายละย้อนแสง ย้อนแสงครับ ผมไม่ยอมกล้องพังเด็ดขาดคุยก่อนก็ได้ครับ ผมเคยมาเที่ยวที่สุรินทร์แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้นั่งรถ ไม่ได้ขับรถมาที่หมู่บ้านนี้เพราะมันอยู่ไกลนะ แต่วันนี้เนี่ยผมมาจากทาง อุบลศรีเกษมุ่งหน้าไปที่อำเภอสตึกอยู่ในทางผ่านพอดีเลยครับ ก็เลยพามาเที่ยวแล้วก็ผมจะดูข้อมูลว่า ตรงนี้มี โฮมสเตย์หรือเปล่า ถ้าเกิดมีน่าสนใจก็อาจจะพักที่นี่ก็ได้ครับ แต่ว่าเขาบอกคิดอยู่ที่หัวละ ห้าร้อยบาทนะครับ
ต้องมีงานเลย
ต้องดูว่ามีอาหารมีอะไรหรือเปล่า โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ มีรูปพระราชินีด้วยนะ แต่มันย้อนแสงดูหน้า MrHotsia ไปก่อน นี่เป็นตลาดนัดช้าง ไม่ใช่ครับ ตลาดนัดหมู่บ้านเลี้ยงช้างครับ อยู่ซ้ายมือนะ แล้วก็ผมกำลังไปข้างในแล้วครับ ช้านิดนึงครับ ตรงนี้เป็นซ้ายมือหรือเปล่า ศูนย์ศึกษา <coughs> ถ้ามีการเรียอะไรยภายในศูนย์ศึกษาเนี่ยซ้าย
เข้าทางไหน
มัน รถ
อือ โอ้ยพี่ไปไป
ตัวรู้ก็ใช่มั้ง เอาเข้าไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผม
มีมีช้างมีช้างเดินอยู่ครับถามคุณดู
พี่หมู่บ้านช้างไปทางไหนอ่ะนี่ใช่ไหมหรือหรือข้างหน้า
นี่ค่ะหมู่บ้านช้าง
อ๋อเข้าข้างหน้าคืออะไรครับ
อ๋อ
ข้างหน้า ข้างหน้าทางทางเข้าอีกทางหนึ่งกลางหมู่บ้านกลางหมู่บ้าน
อ๋อ แล้วมันมีโฮมสเตย์ด้วยไหมครับวันเท่าไหร่ครับ
โฮมสเตย์เหรอคะ
เออ
มีอยู่
ที่พัก
มันรวมรวมอาหารด้วยป่ะครับ
ถ้าอยากได้ที่พักใช่ไหมคะ มีที่พักที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว
เอารถเข้าจอดก็ได้
เอารถจอดก่อนก็ได้ป่ะ
จอดรถตรงไหน
ตรงนี้ค่ะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยค่ะเดี๋ยวบอกทางให้
อ๋อ
คุณคุณถอยหลังไปแล้วไปตรงนี้นะคะ หน่อยเดียว มันจะเป็นคือมันมีจะมีบ้านเป็นรูปช้างติดแอร์ แล้วก็จะเป็นรูปบ้านทรงไทย
อืม อืม
มาตรงนี้ค่ะ ตรงไปเนี่ยแล้วก็เลี้ยวตรงหน้านี่เลยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปถามราคาตรงนู้นดูนะ
ก็เห็นน้องเขาพักอยู่น้องช่างภาพอิสระเขาพักอยู่ก็คือละมันอยู่ที่ห้องแอร์เนาะห้องแอร์ก็แปดร้อยแต่ว่าเป็นส่วนตัวคือหลังเลย
ละ อ๋อเป็นหลัง
หลังมีบริเวณคือให้สบายๆเลยค่ะแล้ว
แล้วพักแบบพักแบบชาวบ้านไม่มีใช่ไหมที่เป็นโฮมสเตย์จริงๆไม่มีใช่ไหม
เป็นเป็นบ้านติดติดอะเหรอติดติดกันเหรอ
ที่พักกับชาวบ้านเป็นโฮมสเตย์ไม่มีครับ
ที่บ้านชาวบ้านมี
ฝรั่งเต็ม
อ๋อฝรั่งพักเต็มหมดแล้ว
ฝรั่งเต็มนี่มีมีแต่ว่าฝรั่งเต็มที่มาจากไอ้นั่น SURIN Project อะ
อ๋อ
ค่ะเต็มค่ะเพราะ
ทีนี้ในในหมู่บ้านช้างที่เขามาเที่ยวเขาเที่ยวอะไรกันครับคือรู้ว่าขับรถเที่ยวแถวนี้
มีการแสดง
กี่โมงครับ
แล้วก็จะมีเช้าสิบโมงอ่าตอนบ่ายสองโมงค่ะ
เอาตอนนี้ก็หมดเวลาไปแล้ว
หมดเวลา ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
ผมก็คือแค่ขับรถวนเที่ยวๆแล้วก็
ก็ดูช้างที่เขาอยู่แต่ละหมู่แต่ละหลังแต่ละหลังเนาะแล้วก็เวลาเขาเอามาเข้าคอกหรือเอาเอามาเอาไปลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูนู่นดูนี่ อ่า
ปกติ
แล้วตอนนี้นี่ผมมาตอนนี้ต้องทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้เหรอคะ
ตอนเย็นแล้วเนี่ย
ตอนนี้ น่าจะหาที่พักก่อนแล้วก็ค่อยขับรถ survey ดูสถานที่แล้วก็ไปทุกไปวังทะลุไปดูที่ที่ช้างอาบน้ำนะคะ ที่สำคัญ
อาบมันอาบอาบกี่โมงครับ
อะไรนะคะ
ช้างอาบน้ำกี่โมง
เช้าเช้าประมาณเก้าโมงสิบโมง
ผมว่าจะไปพักสตึก คือว่าคิดว่าคืนนี้จะไปนอนสตึกแต่มาขับแวะเที่ยวเฉยๆครับ
อ๋อเหรอตามใจ
อ่า
แต่ถ้าคุณจะลองมาดูตรงนี้ก็ได้ก็สะดวกเพราะอยู่ข้างหลังนี่เองข้างหลังการแสดงเนี่ยหน่อยเดียว คือมันเป็นรั้วรั้วเป็นลานแสดงถูกไหมลานแสดงช้าง
อืม อืม
แล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นบ้านที่คุณที่บอกนั่นแหละ เป็นมีบริเวณอาณาบริเวณค่อนข้างสะดวก
อ่า โอโอเค ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขับไปทางนี้ได้นะ
ค่ะ
ครับครับไปเลย
ขับทางนี้ได้ไหม
ได้ได้นะครับเลย
คุณจะวนออกลำบาก คุณต้องไปตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า ถอยละถ้าคุณจะไปดูช้างคุณวนออกมาคืนแล้วก็เดี๋ยวจะ
ไป
เออเออแล้วก็ออกเออ
บอก ถอยมานิดนึง
ถอยได้เหรอ
คุณเห็นคุณเห็นป้ายที่เป็นอาเซียนไหม
อ่ะเอ อี ซี อ่ะ
นั่นแหละคุณเข้าไปเลย
โอเค
เข้าปุ๊บมองขวามือ
อ่ะ
จะก็จะเป็นเหมือนมินิมาร์ทเหมือนเซเว่นแล้วก็จะเป็นรูปทรงไทยบ้านทรงไทยเป็นบ้านรูปช้างนั่นแหละตรงนั้นแหละเข้าไปเลยไปดูเลยว่า
เออโอเค
โอเคไหมชอบไหม
จ้ะจ้ะ
เชิญค่ะ
เข้าไปกับรถข้างใน
ยินดีค่ะยินดีต้อนรับ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ
ฝรั่งมาเยอะด้วย
ข้อมูลท่องเที่ยวนะครับสรุปว่าถ้าเกิดท่านจะมาที่หมู่บ้านช้างนะครับให้มาดูตอนเช้า กับตอนบ่ายสองนะครับแต่ถ้ามาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็คือแค่ดูช้างเดินไปเดินมาอย่างนี้เฉยๆนะครับขี่ช้างแต่ว่าผม MrHotsia เนี่ยคงจะไม่ได้แวะพักที่นี่ก็คงจะ เอ่อผ่านไปที่อำเภอสตึกเลยครับไปดูวิถีชีวิตของชาวที่นั่นนะฮะชาวอำเภอสตึกนะครับ แต่ก็ได้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่จะมาที่หมู่บ้านช้างนะครับเอ้ยระวังเด็ก เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเดี๋ยวผมเข้าไป บนๆดูให้นิดนึงฮะ โอ้ยใช่ไหม ดูดีครับ ไป